คันนี้เป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ คันนี้มาพร้อมผันหลังใหม่เลยนะครับ อ่าเก็บงานให้เรียบร้อยครับ สีสันสดใสนะครับ ส่ง เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี ทาง อ่าจังหวัดเลยเราเองนะครับ ก็ขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทางจังหวัดเลยนะครับ คันนี้สีเดิมเลยนะครับ ตรวจเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ขัดเงาให้เงาวับเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทางเมืองเลยมากๆนะครับ อ่าอุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ก็ อ่าช่วงนี้คิวก็ <laughs> อ่าเริ่มจะอ่าเก็บงานได้อ่าเยอะแล้วนะครับ ก็ทยอยทยอยจัดส่งนะครับ ก็อ่ารถที่ยังไม่ได้จัดส่งนะครับ ประมาณ สิบ กว่าคันนะครับ ก็ขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ รถสวยๆทยอยจัดส่งนะครับทยอยจัดส่งนะครับ อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามา อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามานะครับ อ่ารถบุ้งกีเหลืออยู่หนึ่งคันนะครับอ่าเหลือ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับหนึ่งคันนะครับ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับอ่ายันมานะครับยันมา วาย เอ็ม นะครับ ตัว วาย เอ็ม เหลืออยู่สามคันนะครับ วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง อ่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ เหลืออยู่สองคันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ขัดเงานะครับ <laughs> มาดูสภาพเดิมๆได้นะครับอ่าหลังจากลูกค้าจองก็จะทำการเก็บงานให้นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ เหลือหนึ่งคันนะครับอ่าขายแค่ ห้าแสนสามหมื่น นะครับ อ่า แล้วก็อ่าเขาเรียกว่ารุ่น ห้าสิบเอ็ด แรงตัว อี เอฟ นะครับ เหลืออยู่ประมาณ อ่า เจ็ดแปด คันนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ เป็นราคาเก่านะครับ อ่าส่วนราคาใหม่ที่จะมานะครับ <laughs> บอกลูกค้าบอก เอ เอฟ ซี เลยนะครับ ปรับขึ้นนะครับอ่าไม่ใช่เสียอ้วนขึ้นเองนะครับ ขึ้นตามภาวะตลาดนะครับอ่าสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์สำหรับรถไถนะครับ อ่าราคาเขาจะปรับขึ้นกันประมาณช่วงอ่ามีนาเมษาพฤษภานะครับ สามสี่ เดือนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ราคาปรับขึ้น พอประมาณ <laughs> ไม่ต้องห่วงในราคาปรับขึ้นพอประมาณนะครับ ก็อ่าเดี๋ยววันนี้ก็มีรถอ่าคูโบต้าเข้ามานะครับคูโบต้าเข้ามาหลายรายการเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับ เอ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าที่รอกันอยู่นะครับคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับคูโบต้าอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นี่ติดจองแล้วนะครับ เหลือ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เหลือ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่า เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่า มีเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถตีเทิร์นหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ มีเข้ามาหนึ่งคันนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่า เผื่อลูกค้าเผื่อ เอฟ ซี อยากได้นะครับ คันนี้เลยนะครับ อ่า เป็นรถที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ แต่ว่า อ่า ลูกค้าอยากได้คันใหม่นะครับ ก็เลยมาตีเทิร์นนะครับ ก็ยางหลังสวยนะครับ ยางหน้าสวยนะครับ <laughs> ผานก็ อ่า ตามภาพเลยนะครับ ใบเริ่มผอมแล้วนะครับ อ่า ราคานะครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ อ่า อยากได้รถที่ไม่ใหม่นะครับ <laughs> เก่าๆก็เอานะครับ ขอให้ได้รถราคาประหยัดก็ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ก็ราคาก็ อ่า ถูกนะครับ แต่ว่าก็จะเก่าหน่อยนะครับ เป็นรถตีเทิร์นนะครับ ถูกแต่ก็จะเก่าหน่อยนะครับ อ่า ลูกค้าไม่ไกลมากนะครับ อ่า จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไม่ไกลมาก มีส่วนลดให้ สองหมื่น นะครับ สามแสนเจ็ด ลดให้ สองหมื่น เหลือ สามแสนห้า นะครับ ได้ดันหน้าได้พันหลัง ยางสวย สี่ เส้นนะครับ แจ้งลูกค้าแจ้ง เอฟ ซี เลยนะครับ ยางสวย สี่ เส้นนะครับ อ่า ส่วนอย่างอื่นก็เครื่องดีนะครับ อ่า เสียงเครื่องยังดีนะครับ อ่า เสียงอย่างอื่นก็จะตามอายุเขานะครับ อ่า ก็สามแสน อ่า ก็สามแสนเจ็ดก็ลดเหลือสามแสนห้านะครับ อ่ะ อันนี้รถลูกค้าที่จองไว้นะครับ ก็ทยอยทยอยไปเก็บงานครับ ตอนนี้ก็ อ่า เก็บงานเกือบครบทุกคันแล้วครับ ก็จะทยอยจัดส่งนะครับ อยากได้คันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือสองนะครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่า เก็บงานให้ลูกค้า อ่า ครบแล้วทยอยจัดส่งนะครับ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทางเหนือนะครับ อ่า รถก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินดูชื่อให้ก่อน <laughs> เหนือคือจังหวัดอะไร อ่า คุณลำดวนเชียงรายนะครับ ก็รถเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผานไถหลังเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอขัดเงารอเก็บงานขั้นตอนสุดท้ายส่งนะครับ อ่า อันนี้ก็ เอฟ ซี ทาง อ่า อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เก็บงานแล้วเหมือนกันนะครับ อ๋อ หน้ากลางนะครับ ใกล้ๆเรานี่เองครับ อ่า คุณบุญธรรมนะครับ แล้วก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทยอยทยอยนะครับ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ทยอยจัดส่งครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ารถสวยๆก็ อ่า เดี๋ยวเข้ามาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะมากนะครับ อยากได้คันไหนทักทายเข้ามานะครับ อ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ช่วงเช้าๆอากาศเย็นนะครับ ถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ